ดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสเข้าสวนทำงาน เนี่ย แม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศนะคะวันนี้ แม่โทมัสอ่ามา มาปลูกต้นไม้ กับน้องเลียง <laughs> กับน้องเลียง วันนี้แม่โทมัสอ่าซื้อต้นผลไม้มาปลูก แล้วก็จะลงปลูกที่สวนนะทุกคนก่อนกลับเนี่ย ปกติแม่โทมัสจะปลูกตั้งสองสามวันแล้ว ทีนี้แม่โทมัสไม่มีเวลาทุกคนแม่โทมัสขอตัวไปเที่ยว เกาะช้างไปเที่ยวอ่าพัทยาแม่โทมัสก็ ก็ได้ไปเที่ยวเนาะแม่ถ้าแม่โทมัสไม่ไปเข้าแต่สวนแม่โทมัสก็เบื่อ เนี่ยมะม่วงเราก็ยังมีนะฮะทุกคน มะม่วงที่สวนแม่โทมัส อือฮึ มะม่วง เห็นไหมฮะสวนสวนแม่โทมัสดอกไม้เดี๋ยวแม่โทมัสพาไปทางนั้นนะทุกคน อันนี้ร้อนนะทุกคน อ่าน้องเลี้ยงเขาก็ขุด อ่า เนี่ย เนี่ยแม่โทมัสให้ดู เห็นไหมฮะ ผลไม้ อ่าอันนี้คือสามฤดูนะทุกคน เรามีมะม่วงกินทุกสามฤดูเนี่ยฮะทุกคนแม่โทมัสให้ดู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกจุดน้องเขาปลูกอีก ไม่งั้นน้องเขาไม่รู้อ่ะก่อนอื่น เอาอีกสักหน่อยนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดู ที่ปลูกต้นไม้อีกมาถ่ายทางนี้ เห็นไหมมันเป็นมะม่วงสามฤดูเขาจะออกทั้งปีน่ะ เนี่ย เขาจะออกทั้งปีเลยนะคะทุกคน เนี่ย แม่โทมัสก็คือโชคดีก็จะได้มีมะม่วงกินทั้งปี แต่ว่าแม่โทมัสก็จะไม่ได้มานะทุกคน อย่างนี้แม่โทมัสก็ต้องมาบ่อยๆเนี่ย แม่โทมัสให้ดู ภาพบรรยากาศ เหมือนแม่โทมัส เนี่ย เดินเนี่ยทุกคน มันถ่ายถ่าย ส่วนมันกว้างทุกคนแม่โทมัสเก็บไม่หมดนะ เก็บที่ว่าแม่โทมัสเก็บได้ นี่เก็บให้ลูกชายดู ให้โทมัสให้ป๋านี่ค่ะ บรรยากาศแม่บ้านสวนแม่โทมัส คิดถึงลูกชายจังเลยคิดถึงป่าเนี่ย แม่โทมัสมาสองอาทิตย์กว่าก็ว่าน้อยนะทุกคน คืออยู่ในสวนก็น้อยคือมันร้อนทุกคนแม่โทมัสมาใหม่ๆเนี่ย แม่โทมัสออกไม่ได้เลยอ่ะออกสวนไม่ได้ นะคะนี่คือพี่สาวนะปลูกไว้ให้ เห็นไหมทุกคน พี่สาวแม่โทมัส แม่โทมัสจะเป็นลม อันนี้ต้นกาฝากต้องให้หลานมาเอาลง เนี่ย อือฮึ อืม เยอะแยะสวยๆแต่แม่โทมัสถ่ายทุกคน ถ่ายเนาะถ่ายอย่างนี้มันมันเก็บไม่หมดนะ ต้นผลไม้แม่โทมัสนี่สิบแปดต้นนะทุกคน แม่โทมัสก็ เอามาลงให้มัน คบหาสถานที่ให้เขาปลูก เพราะว่าแม่โทมัส ไม่รู้อ่ะแล้วหลุมหนึ่งน้องเลียงเอาตรงนี้แล้วใช่ไหม สวนแม่โทมัสมันกว้างทุกคน เดินปกตินี่ ทำเป็นสนามกอล์ฟได้เลย แต่แม่โทมัสไม่ได้ทำนะอ่ะตรงนี้แล้วใช่ไหม อ่ะอันนี้น้องเลียงจะเอาลงเอาลงนี่ใช่ไหม ต้นดอกไอ้นี่น่ะอ่ะ
แล้วจะป้าป้าจะลงตรงไหนดี ตรงนี้ไหม
อ่ะตรงนั้นน่ะตรงข้าง
แม่แม่เอาใส่ตรงนี้ได้ไหมนี่
ได้ได้จ้ะใส่เลย
นะ
อืม
นะ
สวนมะม่วงก็ยังมีนะทุกคน
รากมันเหนียวเหนียว
ใครอยากกินก็มาหาแม่โทมัสตอนนี้แม่โทมัสอยู่ในสวน เนี่ย ปลูก เดี๋ยวเราจะไปเดินไปถ่ายรูปทางนั้นนะ อ่า เนี่ยข้างหน้า แม่โทมัส ต้นมะพร้าวทุกคนกำลังโตนะ ประมาณอีกสองสามปี มันก็จะได้แล้วทุกคน เราก็เก็บผล ละหมากรากไม้ขายได้ อ่ะมีทุกอย่างอันนี้คือต้นอะไรอะโวคาโด อันนี้ต้นแค เนี่ย อันนั้นน้องเลียงขุด แต่แม่โทมัสพาไปถ่ายทางด้านนั้นค่ะทุกคนสวนแม่โทมัส มันจะกว้างนะคะ แม่โทมัสให้ดูเด้อดอกไม้บ้านแม่โทมัสเนี่ย พี่สาวปลูกไว้ ปลูกไว้ให้เขารู้ว่าน้องสาวชอบต้นไม้ดอกไม้ พี่สาวก็จัดไปให้เนี่ย เป็นไงล่ะทีนี้ โอ้พี่สาวไม่อยู่เราก็เก็บนิดๆนะทุกคน เก็บเข้ามาข้างในนิดๆเนี่ยสวนสวนแม่โทมัส รอยราวไม้ไผ่ป้าเขาก็ทำไว้ เนี่ยเห็นแต่รอยมือนะทุกคน เห็นแต่รอยมือรอย เนี่ย ไม้ นี่ เนี่ย เราไปดูน้องจำเลียงปลูกต้นไม้กันแม่โทมัสให้ดู อันนี้ต้น ต้นโมกใส แพงนะทุกคนต้นไม้ หลานแม่โทมัสน่ะ เจียมน่ะเขาไม่เขาเขาไม่ฉลาด เขาไม่ดูแลไงให้แม่โทมัสจ้างคนอื่น ถ้าเขาดูแลเนี่ยเขาก็ได้ของเขาอีก เงินจากแม่โทมัส ไปดูเขาตัดหญ้า เอ้ยไม่ได้ตัดหญ้าทุกคน ปลูกต้นไม้ ค่ะทุกคน ไปหาจำเลียงจำเลียงปลูกต้นไม้แม่โทมัส แม่โทมัสซื้อต้นไม้มา ปลูก อันนี้มันเป็น เสียม นะแม่โทมัส จะพาไปนั่งศาลา เนี่ย อันนี้หลานก็ซ่อมหลังคาให้บ้านแม่โทมัสนะ ไม่มีเวลามาเนี่ย ดูจำเลียงปลูก คนสวนแม่โทมัสนะ คนงานแม่โทมัส คนสวน คนสวนตัดหญ้าติ๊กเขาไปกินข้าวมั้ง อันนั้นเขามีหน้าที่ตัดหญ้า อันนี้แม่โทมัสจ้างมาพิเศษมาปลูกต้นไม้ สงสัยเสียงมา หรือหลานแม่โทมัสเจียม ดูมะม่วงทุกคน คิดถึงคนทางเยอรมันเนาะ ทางที่นั่นน่ะซื้อแพงทุกคนที่นี่ แม่โทมัสไม่อยากกิน ไม่ได้ทำน้ำพริกกะปิมาแล้วมากิน เดี๋ยวไปนั่งศาลาแล้วก็ถ่ายรูปเล็กน้อยค่ะทุกคนโอเคนะเราไปเดินเล่นศาลากัน อันนี้แม่โทมัส เดินมาศาลาริมคลองแม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศนะทุกคน สวยงามมาก ดอกหางนกยุง เนี่ยที่แม่โทมัสคลิปก่อนแม่โทมัสก็ลงนะ หางนกยุง แล้วก็นี่คือ วิวคลองนะทุกคน คลองพระสถึง คลองพระสถึงอ่าคลองบ้านอ่าคลองพระสถึงนี่คือ อ่าสวนแม่โทมัสเนี่ยมันจะไปได้หลายที่ทุกคน ไปถึงสะพานคลองพระสถึงแล้วก็ อ่าทางด้านนั้นก็คือ ร้านอาหารอ่ะมาลองฟินมาลองฟินอ่ะเดี๋ยวแม่โทมัสก็อยากไปกินนะทุกคนวันนี้แต่ทีนี้ว่าแม่โทมัสไม่มีเวลาแม่โทมัสเข้าสวนแล้วก็แม่โทมัสมาดูอ่า คนงานปลูกต้นไม้ให้แม่โทมัสนะแม่โทมัสจ้างจ้างน้องเข้ามานะน้องจำเลียงมาปลูกต้นไม้ให้แม่โทมัส เนี่ยอันนั้นคือต้น ต้นอะไรนะที่เขาเอาไปทำน้ำมันอ่ะ เนี่ยถ้าเราตัดหญ้าลงไปนะทุกคน มันจะเห็นน้ำเลยแต่ทีนี้นี่ว่าแม่โทมัสมาช่วงอากาศร้อนมากทุกคนแม่โทมัส ไม่สามารถเดินเข้ามาได้นะทุกคนเดินมาแล้วก็มาคุยว่าให้ทำนู่นทำนี่เราต้องมาสั่งงานคือบางทีเราให้เขาทำเขาก็ทำไม่นี่นะทุกคน ไม่ถูกใจเราหรือว่าอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจแต่ใจแม่โทมัสน่ะอยากจะให้เขาตัด ตัดลงไปแล้วแม่โทมัสจะทำทางลงห้วยอะทุกคน ทางลงห้วยถ้าแม่โทมัสมีโอกาสแม่โทมัสก็จะซื้อเรือ ซื้อเรือสักลำหนึ่งแล้วแม่โทมัสก็จะขับขับเล่นอย่างเงี้ยทุกคนขับเรือเล่นดูวิว เดี๋ยวให้แม่โทมัสมีเวลา ถ้าแม่โทมัสมาอยู่เมืองไทยแบบอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ถาวรนะทุกคน แต่แม่โทมัสก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แม่โทมัส จะได้มาอยู่เมืองไทยแบบถาวรเพราะว่าป๋าก็อย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะก็รู้ๆอยู่ แล้วลูกชายอีก ก็ไม่รู้จะได้มากับแม่โทมัสไหม ถ้าเกิดว่า ไม่มีป๋าแล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็แม่โทมัสก็แก่แล้วทุกคน แม่โทมัสก็จะหาเวลาเงี้ยมาเมืองไทยบ่อยๆคือการเราใช้เงินเราไปใช้อย่างอื่นก็หมดเยอะนะทุกคนเรามาหมด หมดกับสวนอย่างเงี้ยแม่โทมัสก็ไม่เสียดายเงินนะทุกคน โอเคนะฮะ เดี๋ยวแม่โทมัส พาลงไปข้างล่างอ่ะ ถ่ายภาพบรรยากาศ สวนไปดูก็ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ ไม้ริมคลอง เรามาให้ดู สวยงามมากทุกคน แม่โทมัสซูมภาพเลย ให้ทุกคนดูเห็นไหม คลองพระสะทึงสวนแม่โทมัส เป็น park park ได้แม่โทมัสอยู่เกาะอินเซน อินเซน นะสระแก้ว อินเซนนะทางนั้นเขาก็เป็นอินเซนเขาก็ได้เกาะหนึ่งแม่โทมัสก็อยู่อีกอินเซนหนึ่งน่ะ แม่โทมัสอยากจะมีเรือขับ ship boat ทัวร์ โอเค ลงไปถ่ายรูป ร้อนอากาศร้อนเมืองไทยร้อนมากๆเนี่ยลงไปด้านเนี้ยทุกคน โอเค ลงไปดู เขาปลูกต้นไม้ แม่โทมัส ป้าย โทมัสจะเดินไปอีกศาลาหนึ่ง กี้แม่โทมัสไปศาลาริมคลองแล้วทุกคน เนี่ยแม่โทมัสจะไปศาลานี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นกันทุกคนเนี่ยศาลาเนี่ย ไปอ่ะเดินไปศาลากัน จำเลียงปลูกต้นไม้ ร้อนในชีวิตบ้านเรานะทุกคนนะ เนี่ย จะลำบาก การศึกษาเราก็ไม่ได้เรียนสูงเราก็ไม่ได้ทำงานแบบในออฟฟิศ ก็ต้องทำงานในสวนอย่างเงี้ย เนี่ย ปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเราไปดูเขาปลูกกัน ก่อนอื่นแม่โทมัสไปไปไปศาลาเนี่ยไปนั่งเล่น นะโอเคนะเดี๋ยวไปนั่งเล่นศาลากัน มาศาลา ศาลาพักร้อน สวนแม่โทมัสโอ้ย ไหวไหม กิ่งต้นไม้อะไรมาหักตรงนี้ ใครมาตัดวะเนี่ย อะไรมันหักลงมา ดูสิพักร้อนนะทุกคนอีกที่หนึ่ง ของแม่โทมัส ต้นไม้หักแม่โทมัสให้เขาดู ดูสิเธอมันทำไมถึงหักเอาไม้อะไรค้ำได้หญิง ดูให้พี่หน่อยสิ พายุมาแรงต้นไม้พัง แบตเตอรี่หมด นี่แม่โทมัสมานั่งบนศาลาแม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศนะทุกคนสวนแม่โทมัส โอ้เย็นสบายไม่อยากกลับบ้านเลย เย็น เย็นทุกที่ร้อนนะทุกคนเดินเข้าสวนนี่แม่โทมัสเหงื่อพักแต่นี้พายุเข้า เข้าสองวันสามวันฝนตกติดกันเย็นสบาย นะทุกคน แม่โทมัส ภาพบรรยากาศสวนมาฝาก แม่โทมัส ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ